เอาละค่ะคุณก๊อตขา
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะบินแล้วนะคะ
เอาเลยไหมคะ <laughs> รู้จักครูก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะเราอยู่กับคุณครูฝ้าย
ค่ะ
ค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ะสวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บินเนี่ยเมื่อกี้เห็นบินเต็มห้องเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกศิษย์เยอะมาก
ค่ะ
อ่าทำไมถึงสนใจโยคะฟลายแล้วก็กลายมาเป็นคุณครูได้คะ
อืม
ค่ะชอบเริ่มจากชอบก่อนแล้วก็หากีฬาอะไรเล่น
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยลองไปเล่นโยคะฟลายดูมันมี
ค่ะ
อืม
คอร์สไถที่ทำงานเก่าพอเล่นแล้วเฮ้ยสนุกเริ่มเริ่มติดค่ะเล่นเริ่ม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แล้วติดแล้วก็เลยมาเล่นบ่อยๆพอเล่นบ่อยๆปุ๊บ
ค่ะ เออ
ก็เลยมีคนทาบทามมาสนใจเป็นครูไหมคะอะไรอย่าง
อืม ค่ะ
อ๋อซึ่งเราต้องสอบไหม
นี้ สอบค่ะก็คือเราเรียนอย่างอื่นมาเพิ่มของอย่างของ
อ๋อ อ
ค่ะ
ฝ้ายืตัวฝ้ายเองจะเรียน
ม
Pilates mat เข้ามา
อ๋อ
อื
เพิ่ม
อ่ะ
ม
เอามาช่วยเป็นการผสมผสานเข้าไปเพื่อเวลาเล่นจะได้ให้นักเรียน
ค่ะ
safe มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้มี
อ๋อ
ค่ะ
พื้นฐานจากบางคนครูบางคนเขามีพื้นฐานจากบัลเล่ต์
ค่ะ อืม
จาก boxing หลายๆกีฬาหลายๆชนิดอย่างอื่นมาก่อน
ค่ะ อันนี้เรามีพื้นบ้าง
เราก็มีพื้นฐาน
ปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้
<laughs> ทันค่ะทัน
เอ๊ะคุณครูทันนะเนี่ยอ่ะอันนั้นคือเริ่มของการเป็นคุณครูสอนโยคะ
อันนี้นี่ อ่ะ
ค่ะ
ฟลายคำว่าโยคะฟลายเราเราได้ยินเรื่องโยคะกันบ่อยนะคะ
ค่ะ
โยคะฟลายกับโยคะธรรมดามันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแหละ
อ่า ค่ะ
อ่ะ
ก็ง่ายๆคือหนึ่งโยคะธรรมดาอย่างที่เห็นคือเล่นที่
อืม ค่ะ
ค่ะ
mat
ค่ะ
อ่าแต่คือโยคะธรรมดาเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยคือ
อืม
อืม
มันเล่นต้านแรงดึงดูดของโลกนะคะอ่า
อ
ค่ะ
เราจะเล่นที่
ืม
mat ปุ๊บแต่ตัวโยคะฟลายเราเล่นโดยใช้ผ้า
ค่ะ
hammock ซึ่งผ้า hammock เนี่ย
อืม
อืมตัวนี้
จะเป็นผ้าที่สั่งทอพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นผ้าไหมสั่งทอพิเศษสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งพัน กิโล
โอ้
โอ้
ค่ะเพราะ
อย่างนี้
สบายมากหยุดเดี๋ยวนี้
คุณคุณก๊อตไม่ตก
คือการ
สบายมากฉันรู้ว่าคุณจะเล่นอะไร
ไม่ขาดนะภาพไม่ขาดโอเค
ไม่ค่ะ
ผ้าไม่ขาดค่ะผ้าไม่ขาดก็คือตัวนี้มันรับน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
หนักได้เยอะแล้วมันจะช่วย ในการรองรับน้ำหนักของเราในส่วนหนึ่งไปตัวนี้
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เวลาเล่นเนี่ย
อืม
มันจะไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่ากับที่พื้นอะไรเงี้ยหรือ
ค่ะ อื
ค่ะ
ว่าเวลาเราเล่นโยคะธรรมดาบางท่าเราจะค้างได้ไม่นานแต่เราเล่นโยคะฟลายมันมีผ้ารองรับน้ำหนักใช่
ม ค่ะ ช่วยพยุง อ่
ค่ะ
ช่วยพยุง
าช่วยพยุง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วท่าล่ะมันต่างกันไหม
อ่า
ก็มีปรับมาบ้างคือถ้าโยคะฟลายเดิมๆเนี่ย
อืม
จะมีอยู่ไม่เยอะมากค่ะก็จะปรับมามีค่าคล้ายๆกันบางท่าเหมือนท่าใน
ค่ะ
ที่เล่นโยคะปกติเลยแต่เราเล่นอยู่บนผ้าเราก็จะมีท่าที่แบบแปลงอย่างไฟก็มี
อื ม
ค่ะ
คิดท่าเพิ่มไปเอง
อ๋
อ๋
บ้างเล่นไปสักพัก
อ
อ
เราเริ่มสนุกเอ๊ะมันมาทางนี้ได้เอาลองทางนี้
เออเออ
ค่ะ
อ่าเป็นคิดเป็นท่าใหม่แต่จะสอนในเลเว
อืม
อืม
ลที่ยากขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ แต่ละท่ามันให้ผลต่างกันยังไง
อืม
ค่ะ
อ่าอยากรู้
คือตัวเนี้ยจะช่วยในการยืดกระดูกสันหลังเพราะว่าปกติเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ
อื ม
กระดูกของเราเนี่ยมันจะโดนกดทับนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเรามาเล่นโยคะฟลายในท่าของการ inversion เนี่ย
อืม
มันจะช่วยยืดกระดูกสันหลังยืดออกอ่า
อืม
อืม
ตัวนี้จะดีมาก แล้วก็ความแข็งแรงก็จะเป็นคล้ายๆกับกีฬาชนิดอื่นก็คือสร้างความแข็งแรงปรับสรีระแล้วที่สำคัญคือตรงนี้บางทีเนี่ยการที่เราใช้ผ้าเราจะใช้แรงแขนค่อนข้างเยอะแต่เราจะมีเทคนิคในการเวลาเล่นให้กดหัวไหล่ลงเราจะใช้กล้ามเนื้อมัดตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
อ่าแทนเวลาเราอ่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บพอเป็นกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้พอเรามาใช้ในโยคะ
อืม อือหือ
ก็ฝึกความแข็งแรงด้วยอืม
ฟลายปุ๊บ ใช่ตรงนี้แล้วเวลาเราใส่สายเดียวใส่อะไรจะสวยขึ้น
อืม อ๋
อ่า
ค่ะ
อันนี้นี่
แขนไม่
อ
แบบ
ห้อย
มีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมครูฝ้าย
เออ นั่นน่ะสิข้อจำกัดมันมีไหม
ค่ะข้อมีค่ะนิดนึงก็คือถ้าคนที่เป็น
อืม
ความดันเลือดสูงความดันเลือดต่ำ
ค่ะ อืม
โรคหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
ไขข้อต้อหิน
โอ้โ
ห้าม
อ๋
ห
เพราะว่าบางท่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแล้วแบบอยากเล่นเราก็จะมีท่าที่เฉพาะโดยของมันคือบางท่าถ้าเขาห้ามสำหรับคนที่เล่นอินแบบ
อ อืม
inversion คือคว่ำศีรษะไปก็เราก็หลีกเลี่ยงท่าพวก
อืม
อ๋อจริงๆคือเล่นได้แหละแต่ว่า
นี้ขึ้นเล่นข้างบนผ้าแทน แต่หลีกเลี่ยงนิดนึงค่ะ
หลีกเลี่ยงอ่าแล้วก็อยู่ภายใต้อย่างที่บอกไงการดูแล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของคุณครูนิดนึง
นะ
เมื่อกี้แอบได้ยินเหมือนกันนะเรื่องเพลงเออใช่มี
ได้ยินมี มีเปิดเพลงด้วยนะ
ใช่ค่ะชอบเปิดเพลงแล้วก็มีเปิดไฟวิ่งวิ่งเปิดดวงดาวอะไรอย่างนี้เพิ่ม
จังหวะสนุกสนานเดี๋ยวนี้ อ่า อันนี้อันนี้สไตล์ สไตล์ของคุณฝ้ายเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชอบ
อ๋อ
เพิ่มความหลากหลายให้นักเรียนกลัวนักเรียนเบื่อ
ครูหุ่นดีมากอ่ะ
ครูเขาสวยเป็นหงส์เลยอะดูดิ
นี่
อ๋อ
นี่เดี๋ยว
คุณคุณจุ๊บแจงก็ต้องแบบว่าอย่างนี้นิดนึงค่ะ
คุณก๊อ ตเราอยากเป็นหงส์เหมือนคุณครูเราก็ต้องมาเรียน
เนี่ยค่ะใช่เลย
แน่
เอาคลาสมาให้ละ
เขาเขาลงเรียนโยคะฟลายตัวเองอะ อะไร
นั่งรอ เราเรียกคุณครูมาคุยดีกว่า <laughs> ลงมาแล้ว
อ่าโอเคค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้อ่า
เป็นไงบ้างคะ
สนุกนะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่าที่ห้อยหัวลง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะที่บอกว่า
Left saddle inversion ค่ะ
อ่าคือตอนแรกกลัว
ยากไหมยากไหมรู้สึกยากไหมตอนแรก
ตอนแรกก่อนจะทำกลัวไม่อยากทำ
ค่ะ อ่าแต่พอคุณครูสอนแล้วครูฝ้ายสอน
อ่ะ บอกว่าหน้าเด็กก็เลยลองเฮ้ยมัน
ยอมทุกอย่าง
มันง่ายกว่าที่คิดอะอ่ะ
เออแต่มันง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เหมือนเราได้ได้มี
กรีดกลายเล็ก
กรีดลายสวยๆเป็นอะไรอะ
เป็นหงส์
ๆของเป็นนางฟ้
เป็นนางฟ้
อ่า
า
าอ๋อบินอยู่บนสวงสวรรค์
โอเค ใช่ ค่ะ
<laughs> มีนักเรียนอย่างนี้เยอะไหมคะคุณครู
ก็มี
อะไรอ่ะ
นักเรียนน่ารักค่ะ
นักเรียนน่า
อ่า
คุณแจงน่ารัก
รักอ่าอย่างนี้ฝึกต่อไปได้ไหมคะในขั้น
ค่ะ
ได้สบายค่ะอันนี้ถือว่ามาครั้งแรกเล่นได้ขนาดนี้เก่งค่ะ
สูงสูง อืม เก่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
เก่งเลยค่ะ
คะ
อ่า
อ่าเล่นไปขั้น advance เลยได้ไหม
ของที่นี่
<laughs> เดี๋ยวลองดูไหม
เดี๋ยวลองดูอ่า advance เลยอ่ะ
advance เลยเหรอ advance เลยเหรอค่ะถ้าอยากมาเรียนโยคะฟลายอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีคอร์ส วันละกี่รอบคะ
อืมอย่างไรบ้าง
อ๋อ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีให้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะคะ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งปกติก็คือถ้าของโยคะฟลายวันหนึ่งต่อประมาณ
ค่ะ
หก คลาสนะคะ
อืม
ค่ะ
ประมาณอย่างต่ำหกคลาส
คลาสหนึ่งนี่กี่
กี่คน
หนึ่ง
ชั่วโมงกี่
หนึ่ง
ชั่วโมงค่ะ
หนึ่ง
ชั่วโมง
หกเจ็ดคลาสค่ะ
ชั่วโมง
อืม แล้วกี่คนคะที่เข้ามาเรียน
อ๋อ
สิบ คนค่ะผ้านักเรียน
สิบคนได้
สิบ คน ผ้าครูผืนหนึ่งค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามี private อะไรเรียน
อ๋อ
มีค่ะ มี private ค่ะ
ก็ได้
อื
ค่ะอืม
ม อยากมาละ
บอกทางมาเลย
อืม
ได
ค่ะอ่า
้ ค่ะ ทางมาก็ง่ายๆค่ะ อโศกนะคะนั่งได้ทั้ง
ค่ะ
บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ลงมาปุ๊บมาที่ตึก
ค่ะ
Interchange ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ชั้น บี สอง
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ
นะ
ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ที่ The Balance Studio ค่ะ
อ่า
ค่ะอ่า
นะคะสอนเรื่องของโยคะ แล้วก็โยคะฟลาย แล้วก็ Pilates ด้วย
Pilates ค่ะ ค่ะ
นะคะอืม
ค่ะแล้วก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนทางเว็บไซต์แล้วก็
ได้ที่
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ The Balance ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณครูฝ้ายมากค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
คุณผู้ชมคะถ้าสนใจนะคะก็มาลองฝึกได้ค่ะรับรองว่าสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ
อืม อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับเราสองคนได้ใหม่เสาร์หน้ากับรายการคุยกันวันเสาร์ค่ะ วันนี้เราและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก๊อตคะ
ฝึกต่อ ค่ะ
ดิฉันภูมิใจนำเสนอค่ะ
ค่ะ ท่า ท่าไหนคะ
ท่าที่ทำแล้วหน้าเด็ก
อ๋อ
<laughs> ลองลองผ้ากำเดียวเลยไหมคะ
เอาให้ครูมาช่วยจับไหมคะ
อุ้ยกำเดียวไม่เอาอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะ